เท่ช็อตนี้พี่เมฆ ไม่น่าเชื่อว่าเราจะทำกันไปได้นะครับมาดูเส้นทางกระโดดตรงนี้ครับตัวของแนชราบาเบอร์กาทอรี่ครับ รายการบินนี่น่าจะกระจายไปได้เรื่อยๆนะ
โอ้แล้วนั่นอะไรกันครับน่ะ
ครับ
N-Trap FW วงฟ้านะจ๊ะ TKTH Zero One Tap
ครับ
แล้วก็มีอวีด้าด้วย ส่วนโซนด้านล่างหรือด้านขวาเนี่ยเดี๋ยวรอดูเลยครับว่าจะเป็นใครบ้าง
แล้ว
PPTH ไปลานสกี
ครับ
CGGG เหมือนจะโดดโรงเลื่อยแล้ว KOG สลับไปเซนทัน MG ไปโรงตีเหล็กท่านผู้ชม
โอ้แต่ว่าไอ้พื้นที่ตรงนี้แหละครับที่มาดูกันก่อนครับเคียวมีก็ป่าเข้าไปแต่ว่ามิเตอร์พีโอ้มิเตอร์พีครับกระโดดลงไปทางด้านล่างแล้วกลายเป็นว่าโดนกระสุนมาขึ้นมาก็เจอทางด้านตัวปาล์มฮับเอาเคียวเกี่ยวคอเข้าให้ครับน้องมอตามไปเก็บทางด้านตัวเลนออกมาด้วยเอ็นทรัพตรงนี้เหลือกันอยู่3คนแต่ว่าก็ดวลกันอยู่กับตัว
โอ้
FW ทางด้านลงกรไปเก็บอลงกรมาเอาแล้วกลายเป็นว่าลงกรยิงตัวเองหายไปแล้วทางด้านเอ็นแทบก็กลายเป็นว่าเหลือทางด้านตัวราชันคนเดียวครับ
อ้าว
FW เสียแค่ลงกรคนเดียวยังน่าจะเคลียร์ตรงนี้ไปได้เลยครับ
เอ็นทรัปเหลือแค่คนเดียวจะไปดึงกาฟิลกลับขึ้นมาก่อนครับเมื่อสักครู่นี้มิสเตอร์พีโดนเครื่องประหารหัวสุนัขไป สับคอเลยท่านเปาบอก
โอ้โหเกี่ยวไปขาดครึ่งเลย
โอ้โห
เมื่อตะครู่ขาดสะพายแรงอ่ะนะฮะ ครับ
แม่ไปดูลบอะไรสมัยแรกเก่ามาก อยู่ยุคอยุธยาวะเนี่ย
ครับ
ไอ้แถบยังอยู่นะสู้ AW ต่อครับเริ่มมีบทบาทขึ้นมาบ้างครับสำหรับเกมนี้ต้นเกมดูจะสู้ได้ดีกว่าครับ
แต่ FW ผมเชียร์เลยทัวร์นี้ผมเชียร์เลย
แต่อวีด้ากับ TKTH ก็ยิงกันต่อครับทีมฟ้า
ครับ
ยิงทางด้านของไซนอกล่วงลงไปแต่ว่าเขายังไม่ยอมครับ อ๋อนี่เขาต่อยพื้นนี่ไม่ใช่อะไรนะมันเป็นเทคนิคสำหรับการเก็บหัว
โอ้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 โห ครับ
ไม่ให้หัวมันโผล่ นะครับ
ในการที่จะมุดลงกล่องนะครับ
ใช่ใช่ใช่
บริเวณมาร์เบิลเวิร์ครับยังคงดูเดือดเหมือนเดิมครับตัวทางด้าน TKTS เป็นอีกหนึ่งทีมที่น่าจับตามองนะตอนนี้ขยับมาอยู่อันดับ3ตารางคะแนน real time แล้วนะครับ
ครับ
อามินมันหูมันจะเอื้อนะถ้าเป็นแบบนี้ ระเบิดซ้ายขวามาแล้วจริงๆมันฟังแยกได้เลยนะ
ใช่ครับ
เนี่ยขนาดเราบรรยายอยู่ยังพอจะรู้ว่าระเบิดมันปามาซ้ายหรือขวาเลยนะครับ
ได้ยิน โอ้แต่ตอนนี้ TKTH ดูพื้นที่จะดีกว่านี่คะแนนเขาดีแล้วนิวเยียร์ใส่เลยเหรอใส่เลยก็โดนก่อนนะดิ
เข้ามาปิดตรงนี้แต่ว่าทางหน้ามินกุมารก็โดนเหมือนกันเอ้ากลายเป็นสมิธล่วงยังเหลืออามินอยู่อามินขยับมาชุบนาเนียครับขออภัยนึกว่าอามินล่วงลงไปแล้ว TKTS เสียไป1คนคือนิวเยียครับไอ้ที่ได้คะแนนดีๆมาเยอะๆเนี่ยต้องชมทางด้านตัวปาล์มฮับด้วยนะ
ใช่ครับ
ฟอร์มดีมากเนี่ยเอาไปอีก2 elim ครับ
ยิงดีมากคมมากวันนี้ปาล์มครับแต่อามินกุมารนี่คือใครนะดูดิ
ครับอามินกุมารจริงๆมันมาจากโกมิน
อ๋อ
กุมารหนังจากวงสมัยก่อนนะครับ
ครับผมถ้าโกมินเนี่ยรู้จัก
แต่มันชื่อคล้ายกันก็เลยเป็นอามินกุมารไปเลย
ดีเท่เหมือนกัน
เราธนาตัวนาเนียตรงนี้โดนธนาตัวของทีมซ่ากดมาแล้วเหลือแค่เจาะเหลือแค่เอาไอปิกเจาะตรงนี้แล้วเคาะเข้าไปหายเลยครับ
เฮ้ย เอาเรื่องนะ TKTH นะ
ครับนึกว่าเอาเรื่องที่ไอปิก ครับที่เจาะน้ำแข็ง
ครับ
ครับ
ใครเล่นแร็กนาร็อกก็จะรู้จัก
<laughs>
นะ
<laughs> ผมไม่ได้พูดนะชื่อเกมอื่นนะพูดแค่ที่เจาะน้ำแข็งนะ
ใส่นอกครับเหลือคนเดียวจากอวิด้าครับ
ครับ ตัวใส่หนอกไปเก็บมาตรงนี้3อีริมที่ได้มานี่เหมือนจะไม่คุ้มค่าครับตัวของริเวอร์เลสครับขยับมาเล่นตัวโมเทาครับอันนี้บ้าน KOG เก่านะ
ใช่ก็ Reverse Red ก็เก็บไปละ
ครับ
ไม่แข็งอยู่ไม่ได้ นะบ้านใครบ้านมันนะตอนนี้ KOG นะครับเหมือนจะลงเซ็นทรัลละ move แล้ว move เร็วเลย
ครับ
แต่ก็ต้องรอดูเพราะว่า CG เนี่ยเขาก็น่าจะไหลหลังตามมาติดๆเหมือนกันเพราะว่าวงเป็นลักษณะนี้มี2แบบคือออกเกาะซ้ายกับขึ้นเกาะกลางที่บราซิเลีย AA ทั้งเมืองบราซิเลียคนเดียวทีมเดียวในฟาร์ม
ครับ
สดใสมาก
แต่ส่วนใหญ่เวลาเล่นแดนชำระบับเขามักจะเป็นอย่างนี้นะ
ใช่
แม้แต่ออราวอะลงตรงกลาง
ถ้าไม่มีใครลงกับเขาอ่ะ
ไม่มีใครลงทับเลย
นี่ขับรถหา
ครับ มีเบิ้ลซะด้วยตรงนี้
เฮ้ย เด็กแว้นเก่านะ
เอาความเร็วไว้ก่อน
เล่นนอกเสื้อสวยเหมือนกันนะปีนี้เนี่ยซีซั่นนี้เสื้อนักแข่งสวยเยอะเลยครับ
KOG ก็เสื้อสวยนะครับ
อ้าวใช่เอา JDSL
ผมมีแล้วตัวหนึ่งด้วย
โอ้ซื้อมาสิ
ขอมานะฮะ <laughs> ขอบคุณผู้บริหารด้วยนะครับไปถึงบูธปุ๊บยื่นให้เลย ไม่ต้องจ่ายตังค์สักบาท
เอาไป
แต่ว่าคนอื่นไปซื้อได้นะสวยสวยนะครับ
ใช่ เฮ้ยแต่ว่าเห็นกันแวบๆครับเหมือนเควินจะเห็นกันแวบๆเขาเอาไงครับเฮ้ย
ครับ
JDSL อ้อมปีนเขาอย่างนั้นหรอ เฮ้ย นี่คือแผนใหม่นะ
และ KOG กำลังจะลงมาเล่นถนนสายนี้อีกแล้วนะครับ
โอ้ ไฮเวย์ ตัดผ่านนะครับ
ครับ วิ่งตรงเลยอะกรุงเทพพัทยา
โอ้ย
ตรงนี้
นั่นโทเวย์
อันนั้นมอเตอร์เวย์
อ๋อ
ครับ
โทษทีผิดไปหน่อย
โทเวย์ที่ทั่วไปเลย
<laughs>
นะฮะ ขยับรอเล่นครับโอ้แล้วไอไปปีนเขาอย่างนี้เนี่ย KOG เห็นเต็มตาเลยครับอยู่ที่ว่าจะ
เห็นหมดแล้วด้วยจะเปิดตอนไหนนับ
ปิดบัญชียังไงครับ
ก็รอนับนี่ครับรับ1 2 3พร้อมกันเนี่ยครับ
ครับผม 5
รอช้อนครับนี่ฮะ
5ดื้อเซต
เมื่อไหร่ยิงอ่ะเท่าที
ยิงครับตรงนี้ ยัง
รอเพื่อนอยู่
one two three
ไม่ one two call message <laughs> นี่ติด
ยัง
TikTok ของจริงเลยอันเนี้ย TikTok ของจริงเลย
<laughs> ยังไม่จบยังไม่จบ เจ๊กหนอซาก็ยังไม่ยิงนะฮะ
เหมือนเขาก็จะรู้เหมือนกันว่า KOG อยู่แถวนี้แต่หาไม่เจอเพราะว่ามันมีคนอยู่ข้างบนนี่
ครับ
เนี่ยมันมีคนอยู่ข้างบนอ่ะเห็นแล้วก็เควิน
ครับ โอ้ยแต่ว่าเสียงกระสุนปืนที่มันดังขึ้นนี่มันดูบางเบาไปสักหน่อยหรือเปล่า
หลบเนินก่อนครับเควินบอก
นี่กลายเพราะถ้าเกิดใครโดนน็อกก่อนนี่
จบเลย
แอบเสียได้เหมือนกันนะครับแล้วอยู่ห่างไกลพื้นที่ผู้คนซะด้วย
แต่จังหวะเมื่อกี้หน้าเปิดถ้าเปิดดาวคือผมว่ามันน่าจะจบแต่ตอนนี้เขาเห็นหมดแล้วครับ
ครับ
โอฟิกเซอร์โดนโถม อ๋อยังครับยัง
แล้วมา รับอยู่ยังไม่ล่วงยังไม่ล่วงนะมีโดนบูที่ไต่ไหลเขาอยู่เหมือนกันครับในขณะเดียวกันเควินรอปิดตรงนี้ต้องดูว่าใครจะน็อกก่อนต้องดูว่าใครจะน็อกก่อนและกลายเป็นทางด้านฝั่งตัวเจดีเดลที่น็อกก่อนครับแล้วทางด้านตัวของโจยบอยตรงนี้ก็ไม่น่าจะไหวด้วยจอร์ดี้ขออภัยจอร์ดี้77หายไปทางด้านอาร์ซีเข้ามาแล้วนัวกันอยู่นัวกันอยู่อย่างกับแกงโป๊ะอย่างกับต้มยำอย่างกับพะโล้ยิงกันอยู่เรื่อยๆเคลจีปิดทางด้านเจดีเดลไปได้หายไปเลยครับเมื่อสักครู่
ถ้าช้ากว่านี้อีกวิหนึ่ง JDSL ลุกขึ้นมาหมดเลย
ครับ
บันเทิงเลยนะเมื่อกี้เนี่ย
แล้วมาให้ดูต่อ MGM ทางด้านรีเวิร์สแลกทางด้านตัวของโป๊แตกเมื่อสักครู่ยังไม่พอมาต่อที่น้ำพริกลงเรือไหลเข้ามาตัวไดมอนด์เข้าไปเก็บทางด้านเดบูแล้วทางด้านคาเว่นไปเก็บดาววัน25มาเหมือนกันเล่นใหญ่มากๆแต่ว่ากล้องไม่ได้จับแล้วทางด้านตัว
โอ้โห
MG อ้อมมาเดอะเบสกับสมิงไล่เก็บอยู่ดวลกับทางด้านตัวรีเวิร์สเลสอ้อมมาขวาแล้วเป่าด้วยลูกซองแต่ว่าฝั่งนู้นเขาก็มีลูกซองเหมือนกันครับโอ้โห
แล้วเป็นกลุ่ม A เขายิงกันเองนะไดมอนด์จะตามเข้ามายิงกับ2คนด้านหน้ากับ
ครับ
MG โอ้น้ำพริกลงเรือเมื่อกี้ชอบเลยครับเพจเอ้าแล้วพุ่งไปไหนอะลอยกลางอากาศแล้วก็เรียบร้อยเลยครับโอ้มันบั๊กอะดิ มันลอยไม่ไปไหนอะสิเมื่อกี้
โอ้ ลอยให้โดนประหัตประหารครับยิงอยู่ในบริเวณน่านฟ้าตรงนั้นและ MG จบ 11 ไปเลยครับพร้อมด้วยกระสุนลอยฟ้ากับทางด้านตัวรีเวิร์สเลสนึกว่าผักบุ้งฮะเมื่อสักครู่
แต่ว่า FW ตามมาติดๆอาวิด้ายิงกับ AA อยู่ตรงนี้แล้ว normal น็อกดาวอนไปแล้วตอนนี้ FW บอกขอเกิดบ้างไม่ได้ฉายสักทีแล้วกำระเบิดมาตรงนี้โดนเขาสวนกลับมาก่อนโฟกี้ได้อามินมาอีกหนึ่งคนแล้วอาวิด้าจบไปก็เป็น AA ปิดฉากอลงกรสกายเลอร์ใส่มาเนมเลตหายไปไหมหายไหมยังไม่หายแล้วบุญเจมร่วงลงไปก่อนกลายเป็นว่ารีเวิร์สเรดทำได้ดีจริงๆครับ
จะเป็นกลายเป็นโดดที่เก็บคะแนนเยอะหรือเปล่าครับอลงกรณ์โดนยิงอยู่นะดาวอน25ยิงอลงกรณ์อยู่แล้วในขณะเดียวกันเรดรีเวิร์นี่เอียงซ้ายมาเก็บตัวต้นโอ๊กได้ครับดาวอน25กำลังจะเข้าไปปิดบัญชีใส่ตัวอลงกรณ์และชุบขึ้นมาครบ4คนด้วยไปใส่อลงกรณ์ได้เลยแค่ทางด้านโนโมคนเดียว FW ไม่น่าจะรอดแล้วเสื้อสวยแค่ไหนก็ไม่ไหวครับถ้าเกิดเจอรีเวิร์สเลดครับ
และเก็บไป9 elim ครับรีเวิร์สเรสตอนนี้ถือว่าจบ2ทีมระดับ
โอ้โห
Pro Scene ไปได้แบบหมดจดไม่เสียแม้แต่ elim เดียวเลย
เด็ดบูนี่มันจะคู่ลอยขึ้นไปเหมือนผักบุ้งลอยฟ้าเลยครับ
เหมือนตอนโยนนะกระทะโยนขึ้นไป
แล้วก็ยังไงมันก็ต้องตกลงมา
มันล่วงอะยังไงก็ล่วงอะ
สั จจะทำเลยนะผักบุ้งจะลอยสูงแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องตกลงมาสู่ดินอยู่ดีนะฮะครับ
ใช่
อะไรครับเนี่ย
โอ้ยเบาด้วยเมื่อกี้ <laughs> ไม่รู้จะไปต่อยังไงเลย
<laughs> ความหาไม่มีไม่พอไม่มีความคมด้วยนะครับ
เอาแต่ว่าเอ็นทรัพมาอีก เอาไหมเอาไง อุ้ยจะวงลงล่างนะผู้ชม
เฮ้ยแต่มันโดดนี้มันอะโดดหน้าขอแบบนี้ได้ไหม
จริง
มันดูเหมือนจะจบเร็วเลยนะโดดเนี้ยเพราะว่า2วงนี่เหลือแค่8ทีมเองครับท่านผู้ชม แล้วแต่เราทีมนี่เอาตัวรอดไปชุบกันไม่ค่อยได้ด้วยอ่ะไฟต่ออย่าไปยอมทางด้านตัวริเวอร์เลสอย่าให้แผ่วเข้ามาเก็บทางด้านตัวราชาราชาไม่น่ารอดเลยครับไดมอนด์ตรงนี้กดไป3 elim แล้วร้อนแรงเหลือเกินครับโอ้โหมุกเมื่อสักครู่อาจจะไม่คมแต่ริเวอร์เลสเนี่ยคมสุดๆรอบนี้
เฮ้ยเอาเหมือนกัน ถูกต้อง 11 elim แล้วครับแบบนี้ก็ยิ้มหวานเหมือนกันเพราะเหลือตั้ง8ทีม30คนใน
ครับ
เกมตรงนี้
ใช่ก็คือยังมีจำนวนคนให้เขาเก็บอีกเยอะอะแล้วเนมเลสจะไปกดดีเล็กใช่ไหมอีกครับหายไปดูยิงระยะไกลอยู่ไกลจนสุดสายตาไม่เห็นว่าเราใกล้กันแต่ว่าเนมเลสปิดไปได้ครับ
ใช่ เป็นไปได้ค็อกเทล
ครับ
กาฟิลครับ คนเดียวจะดึงกลับขึ้นมาก่อนก็ N-Trap แต่ว่าด้านหลังเนี่ยผมคิดว่า Reverse Red กำลังตามมาติดๆนะ8ทีม29คนเดี๋ยวรอดูว่าจะมีใครโผล่มาเยี่ยมเยียนกาฟิลหรือเปล่า
สงสารเหมือนกันนะต้องทนเจ็บเพื่อชุบเพื่อนไปเรื่อยๆวงกำลังจะโหลดเต็มแล้วครับ N-Trap
อีกนิดนึงอ่ะ อีกนิดนึงเพื่อนบอกทนไว้
ก่อนหน้านี้ผมเคยเรียกเขาว่าริชาร์ดกาฟิล ซึ่งเขาไม่ได้เป็นดารา
ใช่
จริงๆคนที่เป็นดาราคือแอนดรูกาฟิลผมก็เลยไป
ครับ
search ว่าริชาร์ดกาฟิลคือใคร
แล้วเขาคือใครครับ
เขาคือพ่อของแอนดรูกาฟิล
<laughs> แล้วไปรู้จักพ่อเขาได้ยังไง
ไปเรียกข้ามรุ่นซะงั้นนะฮะเป็นแอนดรูกาฟิลนะหรือว่าเข้าใจตรงกันไม่มีริชาร์ดแล้วนะครับ
<laughs> จ้า แต่ CG เกมนี้มีเขาเรียกว่าพื้นที่ที่ดีแต่ว่ายังไม่มีคะแนน elim เพราะว่ามันไม่มีใครอยู่กับเขา
ครับ
KOG เนี่ยออกเร็วก็เลยไม่ได้ตีกันแต่ว่ากลับมาแล้วนะ KOG กลับมาแล้ว นะครับเราจะได้เห็นวงกันว่าอยู่ด้านล่าง N-Trap ชุบมาเข้ามากลางวงก่อนเพื่อนเลยเท่ากับว่า Reverse Red อาจจะจบก่อน N-Trap นะเพราะว่ามี
ครับ
Attack Aura เป็นกำแพง แต่ KOG เนี่ยจะได้ยิง N-Trap ฟรีนะจ๊ะ
แต่ข้างล่างนี่ ยังไงก็น่าจะมีแค่ตี้เดียวที่เหลือรอดไหมครับถ้าเป็นทรงนี้
ใช่ครับเต็มที่คือเกาะซ้าย1ตี้เกาะขวา1ตี้ แต่สำหรับผมนะณตอนนี้เนี่ย CGG มีโอกาส top 3 ประมาณสัก 70% เพราะว่าเต็มที่วงจบเซนทันเขาแค่ดันใส่เซนทัน
ครับ
KOG นี่แหละคือตัวแปรสำคัญว่าเขาจะเล่นเพื่อรับ CGDG หรือจะขยับเข้ากลางไปเล่นกับ N-Trap
ครับ มาแล้วแต่อเรา โอ้โหแล้วเบิ้ลรถรอเพื่อนแล้วดู option ครับ PPTH ครับดันไปตั้งแคมป์อยู่ในบริเวณริมแม่น้ำตรงนี้ก็กลายเป็นเป้าอย่างดีเลยระเบิดกดไม่รู้มาจากไหนต่างๆมากมายแต่ของเราลงมาปิดและเคลียร์บัญชีแล้วไม่น่าจะรอดครับตรงนั้นถึงแม้ว่าจะมีเข็มก็ตามครับในมอสกับจอจุหายไปอีก2คนครับ แต่ถือว่ายังไม่จบไปยังเหลืออีก1คนอยู่ในบริเวณอีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำ
แล้วเขาจะข้ามฝั่งเลยหรือเปล่าเพราะมี PPTH มี N-Trap อยู่หน้าเซนทรัลด้วยนะครับ
ครับ
เนี่ยไม่ให้มาแน่ๆอาจจะต้องอ้อมไปทางอื่นครับเฮ้ยดักก่อนนี่
นี่ครับ เหลือแค่หมูบินคนเดียว
วันนี้ถ้าไม่ดักนี่คือเขาเข้าฟรีเลยนะ
แต่หมูบินก็อยากจะรอด ไม่ไหวพี่เมฆ
นี่มันไม่รอดอะส
ไม่ไหวผิ มขอไป
ผักบุ้ง
ก่อน ลอยฟ้า
โอ้ ผักบุ้งจานที่2
ครับผมแล้วปักเข็มมาก็ไม่รอดแล้วครับโฟกี้บอกอิ่มเลยกินผักบุ้ง
เรียบร้อยครับ อย่างนี้ก็สบายอะสิ
ครับ
โอ้เจอผักบุ้งลอยฟ้าเข้าไปโอ้ยแล้วตรงนี้ก็ TKTH มาเก็บทางด้านของซีโร่วันแถบแล้วโดนสวนคืนมาปาล์มฮาร์ฟตัวเก่งเนี้ยหล่นไปก่อนแล้วตามมาปิดนิวเยียร์เอายังไง KOG ตามมาช่วยด้วยครับมาอยากเล่นด้วยขอสัก 1-2 อีลิมแล้วก็ถอยกลับไปครับ
ไอช็อตผักบุ้งนี่มันมีโอกาสเกิดขึ้นบ่อยไหม
ไม่นะ ไม่บ่อยนะ
แต่ว่าวันนี้เราได้เห็น2 ครั้งแล้วนะ
เห็น2 ครั้งติดๆนี่ถือว่าเป็นอะไรที่แปลกพอสมควรคือช็อตผักบุ้งเนี่ยมันไม่เชิงบั๊กนะมันเป็นการยิงไปแต่ว่าด้วยความที่ว่าตัวเครื่องดีดมันเหมือนมันหันองศาสูงเกิน
ไม่ดี ครับ
มันก็เลยขึ้นไปบนฟ้ากลางฟ้าเลยเรียบร้อย
ซึ่งก็ต้องตกลงมาแน่นอนอยู่แล้วแหละถ้าขึ้นไปแบบนั้นขยับตัวก็ไม่ได้นะครับแต่ของเราก็ขยับมารอเล่นอยู่แล้วเจอกับอีกหนึ่งตี้ที่ร้อนแรงเช่นเดียวกันคือรีเวิร์สเลสครับต้องดูว่าใครจะน็อกดาวน์ลงไปก่อนครับพอเป็นตี้ระดับสูงที่ปะทะกันมันวัดกันอยู่แค่นั้นจริงๆฮะ
ใช่ เอาแล้วครับ ถ้าแบบนี้เนี่ยกำแพงอย่างที่บอกแล้ว
อุ้ยไปแล้ว
Reverse Red ครับ กด Attack All Round ลนไปก่อนเลย 1 คนครับ และเนมเลดโดน M79 จากเคโรโรมายังแข็งอยู่ครับ 4-3 TKTH จะไหลล่างหรือไหลบนเดี๋ยวรอดูครับสกายเลอร์มาไม่เจอใครก็ดาวอน
ต้องขยับออกไปตั้ง position กันใหม่นะครับแต่ว่ามีระเบิดกดมาเคโรโลเจ็บนั้นน่ะแล้วชาร์จเข้ามาเลยครับหน้าตัวไดมอนด์ครับวันนี้ความมั่นใจเยอะจริงๆโดยเฉพาะในตัวโดดนี้ครับเป็นโดดที่7ที่พวกเขาจะเล่นและเคโรโลยังยื้อชีวิตตัวเองไว้ได้อยู่แต่ว่ายื้อไว้ไม่ได้เยอะกลายเป็นหล่นลงไปทางหน้าจำค้ำอยู่ก็จริงแต่ว่าข้างหลังหอยสังก็เจ็บเหมือนกันครับแต่ก็เรามีโอกาสที่จะรอดจากไฟนี้ไปน้อยมากๆเลยเนมเลยเข้าไปเป่าหายไปอีกหนึ่งแล้วรอเข้าไปเคลียร์ในบริเวณทางหน้าหลังเคโรโลก็ล้มลงไปเหมือนกันน่าจะเหลือแค่หอยสังคนเดียวทางหน้าตัวเลเดเวิร์รอแค่เก็บ elim เท่านั้นเองครับกำลังจะเพิ่ม elim ให้กับตัวเองนี่น่าจะ15 elim ได้ครับแบบนี้
แล้ว CGDG ครับดันเข้าใส่แล้ว KOG ล้มไป1ครับไดมอนด์น้องหอยสั่งไปอีกแล้วพยายามจะซ้ำออกไป AA จบอันดับ
จบเลยครับ
6 ครับ 5 ทีมสุดท้ายแล้ว 16 elim จาก Reverse Red
มาเลยครับ กล้องนั้นตัดมา CGGG พอดีด้วยนะฮะ
เกือบแล้วครับ
ครับ
แล้ว Reverse Red นี่เกมนี้อิ่มแล้ว แต่มาดู fight นี้ก่อนครับ CGDG กับ KOG ปาระเบิดมาไม่เจอใครก็โดนโบพยายามจะเซตหา damage อยู่โอซาก้าก็อยู่ด้านบนแหละครับ น่าจะยื้อกันอีกนาน
อุ้ยระเบิด โอ้ยเมื่อกี้ระเบิดมันไหลลงล่องครับตรงนั้น <laughs> ยังดีที่กลางนะไนท์วอลหลบได้ทันครับตัวคอสคิวครับเดี๋ยวต้องดูว่า KOG กับ CGGG นี่ใครจะเคลียร์ในขณะเดียวกัน CGGG ไปเล่นกับ DKTH ด้วยนะ
ด้านล่างมาแล้วครับ Reverse Red ถ้าเล่นกันอยู่แบบนี้โดน Reverse Red แจมแน่นอนครับ
ครับ
ผมว่า CGDG อาจจะต้องหาบ้านอยู่แล้ว แล้วไปรอลุ้น Reverse Red กับ TKTH ว่าจะจบยังไงนะครับนี่คือ 4-5 ทีมที่เป็นผู้นำอยู่ตอนนี้นะยกเว้น
ครับ
N-Trap ทีมเดียวนะครับอ้าวแล้ว N-Trap โดนครับ จบ 5 โอ้โห Evocy Triple Kill จากระเบิด
อุ้ย ระเบิดลูกเดียวครับเมื่อสักครู่กล้องตามไปไม่ทันแต่ว่าก็น่าจะเป็นช็อตที่สวยงามพอสมควรเดี๋ยวรอดูว่าในไฮไลท์จะมีหรือเปล่านะทางหน้าตัวริเวอร์เลสเหลือกันอยู่4ทีมริเวอร์เลส CGGG KOG
แล้วกลายเป็นว่าวงเข้า Reverse Red กับ CGDG
ครับ
KOG อาจจะได้โอกาสแจม 2 ทีมนี้ก่อนเพราะว่าเขาเห็นกันแล้วนะครับเขาเห็นกันแล้ว เอาละครับจังหวะมือที่ 3 จะเป็นของใคร
อีกหนึ่งทีมคือใครครับตอนนี้นับได้แค่3
เหมือนจะจบไปแล้วนะ N-Trap เมื่อสักครู่ อีกหนึ่งทีมถ้ามีก็คือคงจะเป็น TKTH
ใช่น่าจะเป็น TKTH นะครับเมื่อสักครู่เห็นแวบๆอยู่ในกล้องแต่ว่าเนี่ยริเวอร์เลสกับ
TKTH นะครับ
CGGG เขาเล่นกันอยู่ครับ KOG ก็พยายามจะช่วยยิงเหมือนกัน
จริงๆ จริงๆ fight เนี้ย KOG ควรจะนิ่งที่สุดเท่าที่เป็นไปได้เมื่อสักครู่นี้แล้วปล่อยให้เขาเล่นกันก่อนพอเขารู้ว่าตรงนี้มีคนเขาเลยถอยกลับไปทีเนี้ย
ครับ เหลือ1 คน
เดี๋ยวรอดูเลยครับว่าจะเป็นยังไงครับสำหรับ Reverse Red เล่นยังไงครับเพราะเขาลงไปข้างล่างแล้ว
ที่ ครับแล้ว TKTH นี่เหลือ1คนคือตัวของทีมซ่านะครับ KOG ประชิด CGGG แล้วอะ แล้วเดี๋ยวดูว่าจะไปยังไงต่อครับใน4ทีมที่เหลือตรงนี้เหลือ3นะครับท็อปคิวอย่างน้อยก็ล่าตัวเองมาจบอันดับ4ได้แล้วคะแนน elim นี่ก็น่าจะมีติดไม้ติดมือมาเหมือนกัน แล้วกลายไปว่าแบบนี้รีเวอร์เลสเขาจะนิ่มๆเอานะฮะ
นี่ครับ ใช่ ได้แจมครับ นี่แหละครับจังหวะแบบนี้แหละมันคือจุดเปลี่ยนสำคัญในช่วงท้ายเกมเพราะว่า ทีมไหนอยู่ใกล้กันมันก็มักจะไฟกันก่อนอยู่แล้วนะครับพอไปเปิดแบบนี้เนี่ยมันก็จะทำให้อีกทีมหนึ่งเขาถอยหลังรอแจมได้
ครับ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับ skill play ด้วยครับแล้วรีเวอร์เลสมีแนวโน้มว่าจะแจมนะกลายเป็นว่าตอนนี้3ตีน่าจะมาอยู่ในบ้านหลังเดียวกันหมดเลยครับเดี๋ยวต้องรอดูว่าใครจะน็อกดาวน์ลงไปก่อนแล้วปาระเบิดเข้ามาตรงนี้กลายเป็นโอซาก้าที่น็อกไปก่อนครับแล้วเข้ามายิงไดมอนด์ไล่กับทางด้านตัวเควินอยู่และเควินยังไม่น็อกด้วยแต่ว่ากลายเป็นน็อกสองไปแล้วกับทางด้านตัวเคลจีเควินก็น่าจะตามไปเป็นคนที่3เหลือแค่ฟิกเซอร์คนเดียวเลยครับแบบนี้
โอ้โห มีสิทธิ์ที่เกมนี้จะเห็น 40 คะแนนจาก Reverse Red นะ เอาจัดเลยครับ
ฟิกเซอร์ไม่ไหวครับมีเข็มก็จริงแต่ว่ายื้อไว้ไม่ไหวจริงๆครับกลายไปจบอันดับ3ไปครับแล้วเป็น full squad เจอกัน8คนริเวอร์เลสเจอกับ CGGG แล้วกลายเป็นทางด้านริเวอร์เลสที่เหมือนจะได้เปรียบด้วยเพราะว่าทางด้านดาวอน25ยังได้เปรียบในเรื่องของตำแหน่งอยู่ครับ
เอาละครับ ถ้า จบแบบ Reverse Red เก็บ CGDG ได้เนี่ย เขาจะมีเกือบ 39 คะแนน
ครับ
เกือบ 40 นะ เท่ากับว่าเขาจะเร่งเครื่องหนีทีมอื่นๆไปได้อีก แล้วเก็บไปแล้ว 1 คิวครับ CGDG เหลือ 3 คน ดาวอนพื้นที่ดีมากครับตอนนี้
อ้อมมาแล้วอ้อมมาตรงนั้นไดมอนด์ล่วงก่อน CGGG เอาสิทางด้านตัวไฟเก็บทางด้านตัวไดมอนด์ไปได้เฮ้ยแล้วเขาไปชาร์จตัวเนมเลดเข้าไปชาร์จตัวเนมเลดเนมเลดมีทางด้าน2ชาร์จแล้วเก็บทางด้านปีเตอร์ออนไฟไปได้ครับแต่ว่าทางด้านเลดดิเวิร์ก็ล่วงลงไปเหมือนกันกลายเป็นล่วงลงไปตรงนี้จะหมดแล้วเหลือแค่ออนไฟคนเดียวต้องคัดกลับมาแต่ว่ายากเกินไปหรือเปล่าครับ CGGG
พยายามจะเก็บคิวครับแต่ว่าเขาซ้ำได้แล้วเรียบร้อยครับ
โอ้โห
27 elim จาก Reverse Red ครับ
เกมเดียวเกือบ30 elim ครับนอกจาก CGGG แล้วริเวอร์เลสก็ติดเชื้อบ้าไปด้วยครับเล่นดีแล้วเกินครับในเกมนี้